สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Inside Thailand เรื่องราววันนี้มาจากผู้ชายชื่อเอลอายุ ห้าสิบแปด ปีอดีตนักมวยปล้ำมืออาชีพจากฟลอริดาเข่าพังทั้งสองข้างใจอ่อนให้สาวไทยและเจอกับบทเรียนชีวิตที่โคตรหนักเขาคิดว่าเจอรักแท้กับสาวหวานหวานเงียบๆที่บอกว่าเกลียดบาร์ไม่ดื่มเหล้าและแค่ต้องการความช่วยเหลือเล็กๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ spoil เลยนะเธอโกหก เรื่องที่เริ่มเหมือนรักโรแมนติกกลายเป็นตลกปนเศร้าเรื่องการหลอกลวงมันน่าสงสารมันบ้าและมันเจ็บปวดจริงๆสำหรับผู้ชายหลายคนมากกว่าที นะคุณคิดมาฟังเรื่องราวของเออจากปากเขาเองเลย ฟังนะเพื่อนถ้าคุณเคยยืนอยู่นอกไนท์คลับในพัทยาตอนตีหนึ่งถือถุง เค เอฟ ซี กับดอกกุหลาบปลอมที่ซื้อจากร้านข้างถนนจ้องโทรศัพท์เหมือนหมาน้อยที่ถูกเตะคุณไม่ใช่คนแรกที่โง่ผมเคยเป็นคนโง่นั้นเธอบอกว่าเธอไม่ใช่สาวบาร์สาบานด้วยกระดูกสันหลังที่พังของผมเลยนั่นคือคำพูดแป๊ะๆของเธอฉันไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นฉันเรียนอยู่เรียนอะไร วิชาการหลอกลวงขั้นสูง ขอโทษผมพูดเลยเถิดไปหน่อยมันยังทำให้ผมหัวเสียอยู่ผมเคยโดนเก้าอี้เหล็กฟาดหน้าตอนปล้ำมาแล้วมันเจ็บน้อยกว่านี้เยอะในสังเวียนอย่างน้อยคุณเห็นมันมาแต่ไกลผู้ชายตัวใหญ่วิ่งเข้าหาคุณตาโต้เหงื่อกระเด็นเหมือนน้ำพุนั่นคือความเจ็บที่ซื่อสัตย์แต่อันนี้มันเงียบช้าหวานเหมือนถูกงูอดผมจำได้ว่ายืนอยู่นอกคลับนั่นสักที่ชื่อ Illusion หรือ Seduction อะไรสักอย่างแล้วเธอส่งข้อความมาขอโทษนะที่รักเพื่อนมารับฉันและฉันกลับบ้านใช่สิแต่ผมเห็นเธออยู่ไกลๆขึ้นมอเตอร์ไซค์กับผู้ชายที่เหมือนขายโปรตีนผงในไอ อาจี ผมไม่ได้ขยับเลยยืนนิ่งถือถุงไก่ที่เย็นชืดดอกกุหลาบเหม็นกลิ่นพลาสติกผสมความเสียใจผมคิดวนไปวนมาอาจจะไม่ใช่เธออาจจะเป็นฝาแฝดของเธออาจจะเป็นตัวปลอมหรือบางทีผมอาจจะไม่ได้อายุห้าสิบแปดและอย่ามาสองรอบเธอบอกว่าเกลียดบาร์ตั้งแต่คืนแรกเลยฉันแค่รอเพื่อนฉันไม่ดื่มฉันไม่ชอบเพลงดังผมเชื่อเธอรู้ไหมทำไม เพราะตาโตๆสีน้ำตาลนั่นและผมโง่พอที่จะตกหลุมรักความไร้เดียงสาปลอมๆคุณคงคิดว่ายี่สิบห้าปีในวงการมวยปล้ำผมต้องเก่งเรื่องจับพิรุธแต่ไม่เลยดาราเธอไม่ใช่แค่นักแสดงเก่งเธอระดับแชมป์โลกนั่นคือจุดเริ่ม ต้นหรือบางทีอาจจะเป็นจุดจบยากจะบอกได้ ตอนนั้นผมรู้แค่ว่าคืนนั้นคือการน็อกเอาท์ทางใจของผมและระฆังยังไม่ทันดังเลยด้วยซ้ำแล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนั่งอยู่ในประเทศไทยเงินหมดใจขมขื่นพยายามหาความภูมิใจที่หายไปมันเริ่มจากคอที่เหมือนถุงใส่ชิ้นส่วนแต่หักหมอบอกว่าเออถ้าแกโดนกระแทกในสังเวียนอีกครั้งแกจะต้องกินข้าวต้มด้วยหลอดนั่นคือจุดจบผมเลิกปล้ำตอนอายุห้าสิบห้าแดดฟลอริดาร้อนขึ้นบ้านเทรลเลอร์เล็กลงอดีตภรรยาเก่ายังดูดเงินผมจนแห้ง เธอได้บ้านได้รถได้หมาผมได้แค่เก้าอี้โยกที่ดังแอดแอดเหมือนมันตัดสินผมผมใช้เวลาทั้งวันดู YouTube ผู้ชายคนหนึ่งในพัทยาพูดถึงเบียร์ถูกๆกับร้านนวดดูเหมือนสวรรค์ดูเหมือนที่ที่คนล้มเหลว อย่างผมอาจจะยังรู้สึกเป็นผู้ชายได้ผมเริ่มเห็นโพสต์ในกลุ่มอย่าง Thailand Next Pass Over ห้าสิบ หรือ Escape the West รูปผู้ชายฝรั่งยิ้มกว้างข้างสาวไทยตาโตนมโตพวกเขาดูมีความสุขโคตรมีความสุขเหมือนความสุขที่แกล้งทำตอนขายทำแชร์แต่ผมเหงาและจนชีวิตเดทที่บ้านเก่าน่าเบื่อยิ่งกว่าปิกนิกในโบสถ์ผมเลยควักเงินเก็บที่เหลือซื้อตั๋วเที่ยวเดียวบอกลาคัสตัสของผมให้ญาติชื่อริกกี้ช่วยรดน้ำเขาบอกแกไม่มีทางกลับมาแน่ผมบอกว่าเขาคิดผิดปรากฏว่าเขาไม่ผิด คืนแรกในภูเก็ตผมคิดว่าผมตัดสินใจผิดมันดังวุ่นวายกลิ่นหมึกย่างผสมเรดบูลหกแต่คืนที่สองผมเจอเธอดาราเธอยืนพิงกำแพงนอกถนนบางลาเล่นโทรศัพท์ดูเบื่อเธอใส่ส้นสูงยืนรัดรูปเสื้อขาวตัวเล็กที่เขียนว่า Angels Don ทีไหลใช่สิเธอมองผมยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าคุณมาคนเดียวเหรอผมโง่พอคิดว่านั่นคือคำหวานโรแมนติกผมไม่รู้ว่านั่นคือประโยคสไตล์ไทยที่แปลว่าคุณดูโง่และฉันต้องการเงินแต่ผมไม่แคร์รอยยิ้มนั้นเสียงหัวเราะคิกคักผมรู้สึกเหมือนเป็นฮัลค์โฮแกนในยุครุ่งเรืองเธอบอกว่า ฮาเธอไม่ใช่สาวบาร์บอกว่าแค่มาหาเพื่อนฉันเรียนมหาวิทยาลัยเธอบอกว่าเรียนการตลาดผมถามว่าเขียนยังไงเธอสะกดว่าเมอเคเออไม่เป็นไรผมยังเชื่อเพราะเมื่อชีวิตกระแทกคุณจนเละบางครั้งคุณแค่อยากให้ใครสักคนมองคุณเหมือนคุณยังไม่พังแม้ว่ามันจะเป็นของปลอมโดยเฉพาะถ้ามันปลอม ลองนึกภาพตามนะอากาศร้อนชื้นผมเหงื่อท่วมเสื้อโปโลตัวเดียวที่ดูดีหน่อยยืนอยู่นอกบ้านเรเก้เล็กๆใกล้ถนนบางลาคืนที่สองในประเทศไทยรองเท้าแตะผมเหม็นเหมือนหมาเปียกผมเริ่มสงสัยว่าบินมาครึ่งโลกเพื่อเป็นลมแดดและตายคนเดียวหรือเปล่าแล้วบูม เธออยู่ตรงนั้นดาราพิงกำแพงคอนกรีตเหมือนนางแบบถ่ายแฟชั่นเล่นโทรศัพท์เหมือนกำลังปิดดีลล้านเหรียญเธอสะพายกระเป๋าใบเล็กส้นสูงที่ท้าทายกฎฟิสิกส์เธอเงยหน้าขึ้นเห็นผมจ้องแล้วยิ้มเบาๆไม่ได้เซ็กซี่แค่พอให้รู้ว่าใช่ฉันเห็นคุณแล้วคุณตาผมพยักหน้าเธอพยักตอบผม เดินไปหาเหมือนวัยรุ่นที่ไม่เคยคุยกับผู้หญิงโดยไม่ต้องตะโกนใส่ไม่ผมถามรอใครอยู่เหรอเธอบอกใช่แต่เขายังไม่มาฉันเรียกแกร็บแล้วเอียงคอมองผมทำไมคุณมาคนเดียวเพื่อนผมควรรู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่ามันคือเหยื่อล่อแต่ผมก้าวเข้าไปในกับดักเหมือนมือใหม่ผมบอกใช่มาประเทศไทยครั้งแรกเพิ่งมาจากฟลอริดาเคยเป็นนักมวยปล้ำตาเธอเป็นประกายเหมือนเครื่องสล็อตนักมวยปล้ำแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดังหรือเปล่าผมพายอกเหมือนกลับไปออกทีวีไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู แต่ก็เคยดังทุบหัวคนมาเยอะเธอหัวเราะแตะแขนผมแล้วสมองผมลัดวงจร ผมไม่เคยมีผู้หญิงมองผมแบบนั้นมานานที่บ้านผมเหมือนล่องหนแต่ที่นี่ผมเหมือนซูเปอร์สตาร์เธอบอกว่าเกลียดบาร์บอกว่าแค่มาเยี่ยมเพื่อนที่ถนนบางลาฉันไม่ชอบที่นี่ดังเกินไปคนไม่ดีเยอะผมพยักหน้าเหมือนโง่ทั้งที่เจอเธอนอกบ้านตอนเที่ยงคืนเธอบอกว่าเรียนการตลาดที่มหาวิทยาลัยในภูเก็ตบอกว่าอยากมีร้านเสริมสวยเป็นเจ้านายตัวเองขาดแค่คนที่เชื่อในตัวเธอและผมก็เชื่อผมติดกับงอมแงม ธงแดงมันมีให้เห็นเยอะแยะเหมือนวันชาติเลยเริ่มจากรองเท้าเธอใส่ส้นสูงทุกที่ร้านของชำส้นสูงหาดทรายส้นสูงผมเคยเห็นเธอเหยียบหลุมแล้วเดินต่อเหมือนข้อเท้าไม่หักเก้าสิบองศาบอกว่าเคยเป็นนางแบบใช่สิเหมือนแมวของเพื่อนบ้านผมที่ดังในไอจีเธอไม่เคยให้ผมถ่ายรูปคู่บอกว่าไม่อยากให้เพื่อนอิจฉาผมขอเจอเพื่อนร่วมห้องที่เธอเล่าให้ฟังเธอบอกไม่ได้เธอไปวัดจิตวิญญาณสูงส่งผมเสนอขับรถไปส่งที่มหาวิทยาลัยเธอตื่นตระหนกบอกว่าอาจารย์ไม่อนุญาตให้พลังแฟนมาที่โรงเรียนนั่นมันอะไรกันโทรศัพท์ของเธอก็อยู่ในโหมดเงีย ยบตลอดเวลาคว่ำหน้าลงเหมือนเก็บรหัสนิวเคลียร์พอเช็คก็เอียงโทรศัพท์เหมือนปกป้องความลับกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆโทรศัพท์สั่นเธอแอบดูแล้วบอกน้องสาวป่วยฉันโทรกลับทีหลังผมถามว่าน้องสาวคนไหนเธอกระพริบตาบอกคนโตเธอมีน้องสาวคนเดียวเธอบอกผมคืนแรกที่เจอแต่ตอนนั้นผมหลงเธอจนไม่เถียง ผมอยากเชื่อว่าเธอเป็นสาวหวานที่ถูกเข้าใจผิดอยากเชื่อว่าเธอเห็นอะไรในตัวผมไม่ใช่กระเป๋าเงินไม่ใช่พาสปอร์ตแต่เป็นผมเอลแจ็คสันนักมวยปล้ำตกอับที่มีสะโพกไทเทเนียมและความเสียใจหกแพ็คแต่ย้อนดูตอนนี้เธอเล่นผมเหมือนเพลงเปิดตัวนักมวยปล้ำ เรื่องมันเริ่มโง่ขึ้นไปอีกระดับซิทคอมเลยโง่จนถ้าไม่เสียเงินเยอะขนาดนั้นผมคงขำขอเงินครั้งแรกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทบอกว่ายางมอเตอร์ไซค์ระเบิดเพราะกำจากหมาจรจัดผมถามอะไร เธอบอกมันเห่าฉันเมื่อวานนี้ตอนนี้ยังบูมผมส่งเงินให้สัปดาห์ต่อมา สามพัน บาทเพราะอะไร ลูกพี่ลูกน้องของเธอมีควายเหยียบโทรศัพท์ผมถามไม่ใช่ว่าคุณมาจากภูเก็ตเหรอเธอบอกใช่แต่ลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่อุดรเราใกล้กันควายเดินทับโทรศัพท์ฉันร้องไห้แล้วผมควรหยุดตรงนั้นแต่ผมไม่หยุด สองสาม วันต่อมาที่รักฉันต้องการ ห้าพัน บาทแอร์ ระของป้าฉันระเบิดป้าแก่แล้วเหงื่อออกไม่ได้เดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลและมาถึงสุดยอดที่รักมหาวิทยาลัยไม่ให้ฉันสอบ final เพราะฉันมีออร่าที่ไม่ดีต้องไปวัดบริจาคดอกไม้เพื่อชำระพลังงาน หนึ่งหมื่น บาทผมบอกว่าดาราการศึกษาไม่ทำงานแบบนั้นเธอส่งเซลฟี่หน้าสลดกับอีโมจิร้องให้ผมโอนเงินก่อนจะเถียงจบ เธอเคยบอกว่าโทรแบบวิดีโอไม่ได้เพราะหน้าต้องอยู่ในโหมดฟื้นฟูจากสิวทางจิตวิญญาณอีกครั้งบอกว่า ไวไฟ ดับเพราะเพื่อนบ้านขโมยสัญญาณด้วยเสาอากาศทำเองผมรู้ว่ามันฟังดูบ้าแต่เธอพูดเหมือนมันสมเหตุสมผลและถ้าผมค้านนิดหน่อยเธอจะบอกว่าคุณไม่เข้าใจวัฒนธรรมไทยครอบครัวสำคัญก็มีจริงฉันเสียใจที่คุณไม่สนับสนุนฉันถ้าผมเก็บเงินค่ากินทริปได้ผมคงเป็นเศรษฐีแล้ว ผมบอกตัวเองว่าแค่ชั่วคราวแค่รอให้เธอตั้งตัวได้แค่รอให้ควายของลูกพี่ลูกน้องหายดีแต่จริงๆผมแค่ไม่อยากเสียความรู้สึกที่เหมือนมีคนต้องการผมแม้ว่ามันจะปลอมโดยเฉพาะถ้ามันปลอมเพราะถ้าไม่จริงผมกำลังทำอะไรอยู่ คืนหนึ่งเรานั่งที่บาร์บนดาดฟ้าใช่บาร์สิ่งที่เธอบอกว่าเกลียดเธอนั่งเงียบเล่นหลอดในเครื่องดื่มมองไปที่ชายหาดเหมือนนางเอกละครน้ำเน่าผมถามว่าเป็นอะไรเธอถอนหายใจแล้วบอกฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้วผมคิดในใจชีวิตอะไร ฉันนึกว่าคุณเรียนมหาวิทยาลัยทำงานร้านกาแฟและหลบควายทับโทรศัพท์แต่ผมแค่พยักหน้าแล้วเธอบอกฉันอยากเลิกทำงานบาร์ฉันไม่มีความสุขเมื่อผู้ชายมองฉันแบบนั้นผมเกือบสำลักเบียร์โยผมถามบาร์อะไรเธอกระพริบตาจิบค็อกเทลแล้วบอกไม่ใช่บาร์จริงๆแค่ช่วยเพื่อนบางครั้งแค่ คุยไม่แต่ฉันไม่เคยไปกับใครใช่สิผมก็แค่กอดคนในสังเวียนเธอจับมือผมแล้วบอกฉันอยากเปลี่ยนแต่ต้องการความช่วยเหลือแค่ครั้งเดียวเพื่อเริ่มใหม่แล้วผมก็กลายเป็นนักลงทุนในฝันของดารา เธอบอกว่าอยากเปิดร้านเสริมสวยทำหน้าทำเล็บต่อขนตาเป็นนักธุรกิจสาวบอกว่าเพื่อนหาที่ดีๆได้แล้วใกล้ถนนใหญ่ต้องการแค่เงินมัดจำผมถามว่าเท่าไหร่เธอบอกแค่ห้าหมื่นบาทถูกมากคุณเห็นอนาคตในตาฉันได้ที่รักผมไม่รู้ว่านั่นแปลว่าอะไรแต่ฟังดูลึกซึ้งเธอทำหน้าปากสั่นผมโอนเงินไปสองสามวันต่อมาผมขอไปดูสถานที่เธอบอกว่ายังไม่พร้อมแล้วบอกว่าเพื่อนมีปัญหาเรื่องเอกสารแล้วบอกว่าเจ้าของที่ดินเหยียดผู้หญิงอิสระสองสัปดาห์ต่อมาร้านเสริมสวยกลายเป็นธุรกิจเคลื่อนที่ผมถามเหมือนรถตู้เหรอเธอบอกไม่ใช่ น่ะเป็นพลังวิญญาณฉันนำความสวยไปหาพวกเขาซึ่งไม่มีความหมายอะไรเลยแต่ผมก็ปรบมือเหมือนโง่ ลึกๆผมรู้ว่าถูกหลอก แต่ผมอยากเป็นคนที่ช่วยเธอให้ลุกขึ้นเป็นฮีโร่ของเธอ แต่ผมแค่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีหัวใจ สองสามสัปดาห์ผ่านไปธุรกิจเสริมสวยเคลื่อนที่ของดารายังคงมองไม่เห็นผมไม่เห็นที่ตะไบเล็บลูกค้าหรือแม้แต่หลอดลิปสติก แต่ผมยังจ่ายค่าตั้งตัวให้เธอยังซื้อผัดไทยให้และแกล้งทำเป็นเธอคืออีลอนมัสก์แห่งวงการเสริมสวยแล้วคืนหนึ่งผมได้ข้อความใน Facebook จากผู้ชายชื่อมิกสไปเดอร์มิกแฟนเก่าของผมสมัยมวยปล้ำผู้ชายออสซี่ตัวใหญ่ทรงผมมันเล็ดเขาบอกเพื่อนอาจฟังดูแปลกแต่แฟนแกเพิ่งชวนฉันดื่มช็อตที่บาร์ร็อกฮาร์ดผมอ่านสามรอบผมถามอะไรเขาส่งรูปมาเป็นเธอดาราใส่เดรสแดงสั้นป้ายชื่อเขียนว่าดีว่ายืนหะ ลังบาร์ที่เหมือนงานคานิวานีออนมี glitter บนแก้มถือขวดเตกิลาผมท้องไส้ปั่นป่วนเหมือนตอนตกลงจากเชือกบนสุด ผมโทรหาเธอทันทีเธอไม่รับผมโทรซ้ำๆสุดท้ายเธอรับเสียงหวานง่วงสวัสดีที่รักฉันนอนแล้วทำไมโทรบ่อยจังผมถามตอนนี้คุณอยู่ไหนเธอบอกห้องฉันฉันเหนื่อยทำไมผมส่งรูปให้ไม่ตอบสักห้านาทีสุดท้ายรูปนั้นเก่าเพื่อนแท็กฉันฉันไม่ได้ไปที่นั่นตอนนี้แค่ช่วยเพื่อนครั้งเดียวคุยเฉยๆไม่ดื่มไม่ทำอะไรไม่ดีผมถามว่าเธอยังทำงานที่นั่นไหมเธอบอกว่าไม่ผมถามว่าทำไมป้ายชื่อเขียนดีว่าเธอบอกแค่ชื่อตลกไม่ใช่ของจริงผมถามว่าโกหกเรื่องมหาวิทยาลัยไหม เธอบอกคุณไม่เข้าใจชีวิตฉันฉันมีแรงกดดันครอบกครัวต้องการเงินฉันพยายามเต็มที่ผมอยากตะโกนอยากโยนโทรศัพท์แต่ผมแค่นั่งจ้องรูปนั้นคิดว่าเธอหลอกผมเหมือนเด็กที่ขายคุกกี้ มิกส่งข้อความอีกครั้งขอโทษเพื่อนไม่อยากเป็นคนบอกแต่เธออยู่ที่นั่นมาหลายเดือนผมเห็นสามครั้งแล้วผมบอกขอบคุณพี่ชายแล้วเปิดเบียร์จ้องเพดานเป็นชั่วโมงพยายามคิดว่าชีวิตผมหลุดรางตอนไหนผมยังอยากเชื่อว่าเป็นการเข้าใจผิดอาจจะเป็นคนอื่นอาจจะยืมชุดอาจจะเตกิลาเป็นของปลอมแต่อยู่ดีๆผมก็รู้สึกเหนื่อย ผมให้โอกาสสุดท้ายคืนต่อมาผมเจอเธอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำผมไม่รอพนักงานผมวางโทรศัพท์บนโต๊ะแล้วบอกอธิบายมาเธอมองรูปมองผมแล้วมองรูปอีกครั้งแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดเศร้าเร็วกว่าผมใส่สนับเข่าน้ำตาคลอปากสั่นจับมือผมเหมือนเกาะแพชูบที่รักฉันทำเพื่อช่วยฉันไม่ไปกับลูกค้าแค่ยืนคุยฉันต้องการเงินให้แม่ผมถามแม่คุณหรือย่าผีหรือควายสัปดาห์นี้ เธอร้องให้บอกว่าไม่อยากบอกผมเพราะกลัวผมจะไปบอกว่าเธอพยายามเลิกแต่ชีวิตมันยากมีแค่คุณที่เข้าใจฉันเธอบอกมีแค่คุณที่แคร์ถ้าผมได้เงินทุกครั้ง ที่ผู้หญิงพูดแบบนี้ก่อนของเงินผมคงซื้อคอนโดได้แล้ว ผมถามตรงๆยังทำงานที่นั่นอยู่ไหมเธอลังเลแล้วพยักหน้าบางครั้งแต่ไม่เหมือนก่อนฉันพยายามเลิกผมถามแล้วร้านเสริมสวยละที่ผมให้ห้าหมื่นบาทเธอเงียบคนซุปเหมือนมันจะให้คำตอบแล้วพึมพำเงินนั้นฉันใช้หนี้ให้พี่ชายผมบอกดาราคุณบอกว่าพี่ชายคุณอยู่เยอรมนีเธอบอกใช่เขามีหนี้ที่เยอรมนีผมเกือบคำไม่ใช่เพราะตลกแต่เพราะไม่เชื่อว่าเรื่องมันจะไปไกลขนาดนี้อย่างน้อยก็โกหกใหม่ๆหน่อยอย่างน้อยแกล้งทำเป็นผมสำคัญ และมาถึงหมัดสุดท้ายสองวันต่อมาเธอส่งข้อความผิดคนเป็นภาษาไทยผมอ่านไม่ออกแต่โยนลง Google Translate และมันบอกว่าผู้ชายอเมริกันง่ายมากฉันร้องให้เขาก็โอนเงินนั่นคือจุดจบผมไม่ได้โทรไม่ได้ส่งข้อความไม่ตะโกนหรือขู่ผมแค่บล็อกเธอทุกช่องทางปิดโทรศัพท์แล้วนั่งใน Airbnb ราคาแพงกับความเสียใจและตู้เย็นเต็มไปด้วยเบียร์ช้างผมไม่ได้โกรธผมแค่เหนื่อย หลังจากข้อความนั้นหลังจากอ่านว่าผู้ชายอเมริกันง่ายมากอะไรในตัวผมมันดับลงเหมือนสวิตช์ไฟผมไม่ได้โยนของไม่ได้ร้องไห้ผมแค่นั่งในกางเกงในจ้องพัดลมเพดานหมุนเหมือนมันมีคำตอบเธอหายไปไม่ใช่แบบทะเลาะกันแต่หายไปเลยเบอร์ใหม่บัญชีไลน์ลบ เฟซบุ๊ก กลายเป็นเพจความงามที่มีรูปนางแบบเกาหลีผมไปที่คอนโดที่เธอบอกว่าอยู่พนักงานต้อนรับมองผมเหมือนคนหลงทางบอกว่าไม่มีดาราที่นี่ผมไปที่บาร์ในบางลาหวังจะเจอเธอบอกเธอให้รู้ตัวหรือขอโทษครั้งสุดท้ายผมไม่รู้ว่าต้องการอะไรแต่เธอไม่อยู่มีแค่สาวๆที่หน้าต่อ ค้าคล้ายเธอขนตาปลอมรอยยิ้มปลอมส้นสูงเกินเหตุผมยืนนาทีเดียวแล้วเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์กลับไปที่ตู้เย็นที่ว่างเปล่ากระเป๋าสตางค์ที่เบากว่าเดิมแต่เจ็บเหมือนโดนอิฐทุบอก ผมเริ่มคำนวณในใจระหว่างโอนเงินของขวัญอาหารค่ำกรณีฉุกเฉินและธุรกิจปลอมๆผมเสียไปเกือบ สองแสน บาทอาจจะมากกว่านั้นผมหยุดนับเมื่อรู้ว่าผมจ่ายให้เธอมีชีวิตดีๆขณะที่เธออาจเรียกผมว่าแผนสำรองในแชทกลุ่มแต่สิ่งที่เจ็บไม่ใช่เงินมันคือความคิดที่ผมเชื่อว่านี่คือของจริงผมคิดว่าผมแตกต่างผมไม่ใช่นักท่องเที่ยวเมาในกางเกงขาสั้นที่แจกเงินเหมือนลูกกวาดผมคิดว่าเรามีอะไรที่พิเศษปรากฏว่าผมแค่เป็นอีกหนึ่งรายการในประวัติการโอนเงินของเธอ ในวงการมวยปล้ำเขาบอกว่าไม่ใช่การล้มที่เจ็บแต่เป็นการลงพื้นนี่คือการตกจากกรงเหล็กแบบท้องกระแทกพื้นผมมาประเทศไทยเพื่อหาความสงบหรืออาจจะเป็นความรักแต่ผมกลับพบว่าผมเป็นคนโง่ระดับโลกที่มีจุดอ่อนคืออายไลเนอร์และเรื่องเศร้าคุณคงคิดว่าคนที่โดนทุ่มผ่านโต๊ะมา ยี่สิบห้า ปีคงรับมือกับความเจ็บได้แต่นี่ไม่ใช่แค่เจ็บมันคือการยอมจำนนทางใจเหมือนยอมแพ้ต่อความโง่ของตัวเอง ผมควรรู้เธอบอกว่าเกลียดบาร์เกลียดเหล้าบอกว่าเป็นสาวไทยเรียบง่ายที่ชอบวัดและทิกทอกแต่ทุกครั้งที่กอดเธอมีกลิ่นเตกีลาและความเสียใจทุกเหตุฉุกเฉินยิ่งกว่าละครควายทับโทรศัพท์พิธีชำระออร่าด้วยดอกไม้ไอของป้าที่ระเบิดถ้าผมไม่ได้เจอด้วยตัวเองผมคงคิดว่าเป็นสเก็ตตลกและผมก็ยังพูดว่าได้เพราะเมื่อคุณแก่เหนื่อยและเหงาพอคุณไม่อยากเห็นความจริงคุณอยากเชื่อในจินตนาการแม้ว่ามันจะทำให้คุณหมดตัว ส่วนที่แย่ที่สุดไม่ใช่เงินไม่ใช่คำโกหกแต่คือการตระหนักว่าเธออาจไม่เคยรู้สึกอะไรจริงๆข้อความที่รักฉันคิดถึงคงเป็นแค่บทที่ฝึกมาเพื่อหลอกคนที่จ่ายค่าอาหารคืนนั้นผมไม่เดทอีกเลยและไม่คิดจะเดทผมยังอยู่ในภูเก็ตแต่ย้ายไปอยู่อีกย่านถูกกว่าเงียบกว่าไม่มีบาร์บนดาดฟ้าหรือแผนธุรกิจปลอมๆมีแค่ผมพัดลมที่สั่นเมื่อหมุนและตู้เย็นที่มีเบียร์ที่ผมซื้อให้ตัวเองบางครั้งผมเดินผ่านถนนบางลาเห็นหนุ่มๆที่มีแววตาเหมือนผมเมื่อก่อนเต็มไปด้วยความหวังสับสนและใกล้จะยื่นกระเป๋าสตางค์ให้ผมอยากหยุดเขาเขย่ หาเขาบอกให้วิ่งหนีแต่ผมไม่ทำเพราะผมจำได้ว่าความรู้สึกหลอกๆนั้นมันดีแค่ไหนก่อนที่มันจะพังทลาย นี่คือบทเรียนของผมอย่าเชื่อสาวที่บอกว่าเกลียดบาร์แต่มีกลิ่นเหมือนเยเกอร์และอย่าส่งเงินให้คนที่บอกว่าคุณแตกต่างจากผู้ชายคนอื่นเพราะเพื่อนคุณไม่ได้ต่าง นั่นคือเรื่องราวจากชื่อเสียงในวงการมวยปล้ำสู่การอกหักจากสาวบาร์เอิลไม่ได้แค่หลงรักดาราเขาทุ่มตัวเองลงไปในกลโกงและใช้มันตลกในบางส่วนบ้าบอด้วยซ้ำแต่เมื่อลอกมุกตลกและเรื่องควายออกสิ่งที่เหลือคือสิ่งที่ผู้ชายหลายคนไม่อยากยอมรับเราทุกคนอยากรู้สึกว่าถูกต้องการแม้ว่าความต้องการนั้นจะมาพร้อมป้ายราคาและส้นสูง คุณคิดยังไงดาราหลอกเขาตั้งแต่แรกหรือเธอแค่พยายามเอาตัวรอดในแบบที่เธอรู้คอมเมนต์บอกมาด้วย ผมอ่านทุกอันและถ้าคุณมีเรื่องราวของตัวเองเรื่องจริงเรื่องดิบส่งมาเลยคุณไม่มีทางรู้ว่าการบอกความจริงจะช่วยใครได้บ้างนี่คือ Insight Thailand ขอบคุณที่ดูอยู่อย่างฉลาดอยู่อย่างปลอดภัยและอะไรก็ตามอย่าเชื่อสาวที่บอกว่าไม่ใช่สาวบาร์ขณะยืนอยู่นอกบาร์